เอาไปเนี่ย อ้าววันนี้เราจะตำถั่วให้เด็ก YC นะครับโพสไปหาเด็ก YC หน่อยทุกคน เออวันนี้เราจะตำถั่วนะครับ กินกับไก่
ถ่ายค่ะทุกคน
ใส่พริกเยอะไหมเนี่ยชอบเผ็ดไหม
มีใครจะสั่งน้ำไหม
เอามีใครจะสั่งน้ำไหมลูก
กินว่าใดหนูเป็นหวัดอยู่
ครูสั่งโค้กมาให้อยู่
ไม่มีค่ะไม่มีเงินแต่ว่า
กระเทียมสองเม็ด ปึ้งหนึ่ง ผงชูรสใส่หลายเสียบหลายเลย
มีใครจะกินไหม
มีใครจะ
มีใครจะสั่งน้ำไหมพี่เขาถาม
หนูเป็นหวัดหนูกินบ่ได้
ไม่มีไม่มี ใส่ชูรสกันหน่อย กันมัน กันมันตำมันแตก
กันตำแตก
วันนี้เราจะตำถั่วกินกับข้าวก่อนนะครับพรุ่งนี้เราถึงจะตำส้มตำสูตรเด็ด
สบายขึ้นไหล
วันนี้มีไข่เค็มมาด้วย
ไว้เรา
ไข่เค็มนี่จะตำใส่ มะละกอ วันนี้ตำถั่วก่อน อ้าวใครที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุดมาตำนี้ให้ครูก่อน เอาคนสวยนี่ดูดิมา เอาคนนี้ดูคนสวยที่สุดอ่าตาม โอ้ เสียงโคกดังไปไกล เออตำเลยลูกตำเลย คั่วตำลงพื้นเลยปะ เออตำลงพื้นตำลงพื้นอ่ะอ่ะ
เป็นไว้แล้วเออ
อ่าคนสวย อันนี้ก็คนสวยครับไอไอดอลมาจากเกาหลีไอไม่ใช่เกาญี่ปุ่นครับ เออเมื่อกัน อันนี้ก็นวดเส้นนวดสายให้กัน <laughs> พวกพี่เบียก อันนี้ก็แม่ครัวตำให้ละเอียดนะลูกแหลกๆนิดหน่อย
เดี๋ยวไปลงคลิปเดี่ยว
<laughs> นะครับ ก็พาเด็กๆมานะครับอันนี้ก็ได้แคบหมูมานะครับพรุ่งนี้ก็จะตำใส่เป็นตำถาด เอาแหลกแล้วแหลกแล้ว เอาถั่วมาถั่วมาเร็วๆถั่วมาให้น้องตตำเข้าไปอีก เอาถั่วมาถั่วมา ฟิวเจอร์มา
แต่ว่าเด็กดี
ฮะ
พี่เขาปาด
เอามามามาใส่นี่มา
ปาดคอเลย
เอามาใส่เลย
เลย
ตำเข้าไป
ล้าง
โอ้ยมันใหญ่เกินนั่นสินไหม หางอีกหน่อยดูแหละ
ใน professional ทำไมทำได้แค่นี้อ่ะ
เออเอาหางเข้าไป
นี่ค่ะได้อันละอันเพราะว่า
แม่กูอ่ะกูรีบมันกูรีบเอามะเขือเทศมา
เย่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาเอามะเขือเทศมา
เป็นอะไรซื้ออะไร
เอาใส่อีกใส่อีกใส่เยอะ
หัวออก
อันนี้คืออะไร
ฝากซื้อขนมได้ไหม
ๆมะเขือมะเขือ มะเขือใส่เข้าไปด้วยมันก็อร่อย แต่พวกเธอเดี๋ยวกินไม่ได้อืม เดี๋ยวไว้ก่อน เอามาอีกเอามาอีกน้ำส้มเอามาหมดอ่ะ สำเนียงพ่อกันกินดอกมันซิบ
เออ
อันนี้ก็นางงามจักรยาน
จักรยาน
<laughs> อันนี้อันนี้ฟิวเจอร์
เฟิร์ใครอาหาร
อันนี้ไม่สบาย อ้าวอ้าวนี่ทำอาหารนี่เขาจะหาว่าไม่ถ่ายให้เขา
ไผไผสิมาหาวา
ขี้มือ
มันมันมันอาจได้กี่นาทีนะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ คุณจะลงในไหน
ก็อ่านได้เรื่อย
YouTube
ฮะ ยูทูบก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเลย
ๆยูทูบ
นะ
ไอ้เบิร์ดมืออ่ะคู่เบิร์ดมืออ่ะ
โอ้ยว่ามือมือแต่เพียงทาน
ทูบลงใน
ฮะโทรศัพท์ผู้ใส่ทาน
จับมืดดีเหรอ
ยุคดำมืดเออใช่ยุคดำมืด
เอาตำตำตำ
ขอบคุณค่ะ
ป้าบ่มีมะเขือเทศกูลืมมะเขือเทศ
เอาไปเอาไปได้เด้อ
ไม่เอาหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องใส่เรามีมะนาวมีอะไรอยู่ เอาตำตำให้มันแหลกๆทีนี้
นี่พี่หนูไม่เคยต่ำบักทั่วดิ
เคยตำบ่เคยตำให้สู้พ่อกินบ่
ได้ต่ำแต่บักฮูก็บักแตงค่ะ
เออถ้าตำคือเว้ยใครนะครับต้องการลูกสะใภ้เข้าบ้านนะครับ น้องนี่นิว <laughs> มสอง YC นะครับ
ดูอายคน
อืมสิมาอายคนอย่าง
พัดผมออกได้ไหมพัดผม พัดผมเก็บผม
เออถ้าผมเก็บผมหน่อย
เซ็กซี่
<laughs> อ้าว ตำแหลกแล้วทีนี้ตำแคบหมูเข้าไปด้วย
แม่คุณอามันว่าท่านแหละ
อืม
ก็แต่
ลาว
เอามีดมาฝานบักนาว ปลาร้ามา
professional ไปไป professional
เอาพวกนั้นจะไปไหนกันนะ
เอากูบอกให้มาหันไม่ใช่เหรอ
พวกเธอจะไปไหนกัน เอาไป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  เบิ่งกินเขาวน้ำพุเหรอมันบ้า
ค่ะซื้อช็อกโกแลตหน่อย
นี่เขาเซเว่นเลย
เขาถามแพ็คก่อนก็ได้
เอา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 มีดไหมครูหน่อยลูก
ทำเป็นลิสต์เลยไหม เซเว่น
เธอเอามีดมา เอานั้นมาเอาเอาอะไรนะเอาไอ้ไอ้ปลาร้ากับน้ำปลามา
ว่าแหลกเห็นหนูแล้วค่ะ
แหลกบ่เลยนี่โอ้ยบ่มีแห้งตำดิลูก อ้าวโอเค อันนี้ผู้สนับสนุนครับ มาแล้วครับไก่เราก็กำลังมาน้ำแข็งเราก็มามา เอามากินน้ำกัน
อยากกินอะไร
มากินด้วยกัน
แต่ว่ามีแต่เงินในบัญชี
นะพี่เขาก็ไปสนับสนุนมานะครับ
ไม่ถูกอ่ะอยากกินชาเย็นดูแล้วไม่เป็นไรค่ะ
เอาโขกนี้เข้าไปทีนี้ แก่แล้วโขกเข้าไปหมดเลยลูก อันนี้เป็นตำส้มตำสูตรว้าวบักฮุงกันหน่อยหน่อยข้างนอกเธอ
มันมีหลายเวอร์อยู่
เนี่ย โอ้ยแหวบักฮุงมากเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง คู่บอกว่าเป็นบักแตง อันนี้สาวสวยนะครับแต่บ้านอยู่สายป่าหน่อย เลยได้มะละกอลูกเล็กๆเอาตำเข้าไปใส่หมดเลยลูก เออเดี๋ยวกินด้วยกัน โขเข้าไป เอามาทายพูดได้ป่ะเนี่ยคู่สี อ่าน้องนี่นิวทาย ดีมะนาวยังลูก
ทำคลิปเดียวเหรอคะ
คุณลืมเอาไอ้นั่นมากไหม คุณลืมเอาไอ้
กินของน้ำกันได้ต้อง
เอาเอา บีบมะนาวใส่เข้าไป นิว ไอ้เธอเธอเธอถ่ายให้นี่นิวหน่อย
อะไรนี่
อันนี้นิว
ฟิวเจอหาย
ใส่หลายบนนิวห้อง
ให้มันพอนัวๆค่ะ เย่
ชูรสใส่หน่อยพูดเว้ย ผู้ว่า ใส่หลายเสียบหลายได้ชูรส
พี่ขอทางหน่อยค่ะ
ค่ะ
เอาน้ำตาลมาใส่สักหน่อยลูก
อาจารย์หนูกินน้ำหวานได้ไหม
ได้เอาเอาน้ำตาลมาสักหน่อยดิ
มันจืดมาดริ้ง
เอาน้ำตาลไปคู่ได้หน่อยยุ่นน่ะนะเห็นปะ ถึงเทื่องไหม มือจะติดตำถาด
เย่ใส่ไข่เค็มน้ำค่ะ
ใส่ไข่เค็มใส่
มินจิบไว้สักหน่อยบ่ จิบไว้บ่
โอเค เดี๋ยวมันใส่เกลือแล้วนะไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
เอาใส่เกียร์น้ำสิ
เค็มนะคะใส่เกลือ
บอกแคบหมูนี่เกลือ ใส่เปลือกมันเข้าไปน้ำตัวของแมวมันค่อยหอม
มันบ่ขมดีค่ะ
บ่รีบ
เงินทอนยี่สิบสามบาท
ไม่กินก็ไม่ขมหรอก
ยังก่อน มีเงินทอนน้ำจีเลยที่ดีเลย ที่มึงดูนิ้วป่ะเนี่ย
หนูกินแต่บ่คั่ว
ตำแหลกๆไหม
หนูกินแต่บ่คั่วบ่เป็น
ตังทอน
เป็นอยู่ได้กินเป็นมือนี่แหละ
อยู่เฮียนหนูก็กินแต่เฮียนหนูกินแต่น้ำมันกับปลาทู
อืม โอเคใช้ได้แล้ว เนี่ยมันออกเก็บยังไงวะ
ใส่น้ำตาล
เอาง่ายมา
ยังไม่ได้เขียนก่อนดอก โอเค
อ้าวโอเคอาจารย์มาใส่เลย นิว
อะ
อาจารย์มาใส่
เดินผ่านไปผ่านมาอยู่นี่แหละ
อ่าโอเคเดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งนะมากินข้าวด้วยกันครับ โอเค
ปิดคลิปเลยนะคะ
ปิดเลย